สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พามา กราบพระที่ วัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ก็ได้รับคลิปจาก FC หรือว่าน้องสาวนะครับได้ พามากราบพระนะครับ ที่วัดศรีธรรมารามนะครับเป็นวัดเก่าแก่ของ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ วัดนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับตามข้อมูลนะครับ เป็นสถานที่ประดิษฐานพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ พระพุทธมงคลรุ่งโรจน์นะครับหรือ หลวงพ่อพระสุกนะครับ เข้ามาในบริเวณวัดเราก็จะเห็นเจดีย์พระสุกนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงนะครับตั้งสง่าอยู่ตรงกลางวัดเลยนะครับ อยู่กลางวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป สักการะด้วยกันครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับนี่คือด้านหน้าของเจดีย์นะครับ ครับเราเดินเข้ามาแล้วก็จะ บูชาดอกไม้นะครับ ตาม กำลังศรัทธานะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง นะครับพระพุทธมงคลรุ่งโรจน์นะครับ หลวงพ่อพระสุกนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงนะครับ เป็นสถานที่ที่หลวงตาเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ท่านก็เป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในก็เป็นบริขารของหลวงตานะครับ ภายในเจดีย์ก็ มีความเงียบสงบนะครับเหมาะสำหรับมานั่ง สมาธินะครับทำจิตใจให้สงบนะครับ ด้านนอกก็จะเป็น มีประวัติความเป็นมาของวัดนะครับ เป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำชีนะครับ นี่นะครับเจดีย์พระสุกหรือว่าพิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงนะครับ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2556 นะครับ ใช้เวลาก่อสร้าง ประมาณ 2 ปีนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากเรา ไหว้พระด้านในกันแล้วก็ ชมด้านนอกของเจดีย์นะครับ เสร็จจากกราบพระด้านในกันแล้วก็จะมาให้อาหารปลานะครับ อยู่ด้านหลังของวัดนะครับริมแม่น้ำชีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับน้องสาวที่ อยู่ยโสธรนะครับ ทั้งถ่ายคลิปมาให้แล้วก็ให้ข้อมูลการบรรยายในคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ เห็นว่า ผมไม่ได้ค่อยได้ไปไหนนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศมา แลกเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ มาแนะนำสถานที่ดีๆของเมืองยโสธรให้กับ ผมแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่บันทึกคลิปแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมนะครับ ก็ขอเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ